สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางปทุมวรรณ พรประการ กลุ่มนโยบายและแผน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ชี้แจงแนวทางการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 การจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โดยบันทึกผ่านระบบ Data Management Center หรือ DMC ทางเว็บไซต์ http://proton.bob-obec.info/obec63 ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 คำแนะนำในการใช้ User ของโรงเรียน กรณีที่ 1 ผู้รับผิดชอบงานข้อมูลที่ลงทะเบียนการใช้งานจำรหัสผ่านไม่ได้ ให้แจ้งเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อกำหนดรหัสผ่านใหม่ กรณีที่ 2 ผู้รับผิดชอบงานข้อมูลที่ลงทะเบียนการใช้งานไว้ ไม่สามารถดำเนินการได้ เช่น ย้าย เกษียณ ลาออก ให้แจ้งเขตพื้นที่การศึกษา ลบข้อมูลออกจากระบบ เพื่อป้องกันความเสียหายของข้อมูล กรณีที่ 3 ผู้รับผิดชอบงานข้อมูลคนใหม่ ให้ลงทะเบียน และแจ้งเขตพื้นที่การศึกษา เพื่ออนุมัติผู้ใช้งาน การปรับปรุงข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน เมนู 2.2 1. ชื่อโรงเรียน ให้ตรวจสอบชื่อโรงเรียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง 2. ที่ตั้งของโรงเรียน ให้ใส่รายละเอียด หมู่ที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด 3. ชื่อผู้บริหารสถานศึกษา เบอร์โทรศัพท์ ปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน กรณีที่ไม่มีผู้บริหารโรงเรียน ให้กรอกชื่อ นามสกุล ผู้รักษาการ พร้อมวงเล็บ ลก.จุด สำหรับข้อมูลคอมพิวเตอร์ ข้อมูลไฟฟ้า ประปา ข้อมูลแหล่งน้ำ ชั้นเรียนที่เปิดสอน และจำนวนห้องแต่ละชั้นที่เปิดสอน ให้ตรวจสอบข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกรายการ กรณีการตรวจสอบข้อมูลนักเรียนเมนู 2.6 กรณีที่มีนักเรียนรอดำเนินการหรือแขวนลอยไว้ในรอบสิ้นปีการศึกษา 2562 ให้โรงเรียนเข้าไปปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ได้แก่ ย้ายออก ซ้ำชั้น จบการศึกษา หรือเลื่อนชั้น การจัดทำข้อมูลนักเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ย้ายเข้า เมนู 2.7.1 เป็นนักเรียนย้ายมาจากที่อื่นและมีชื่ออยู่ในระบบ เพิ่มนักเรียนเข้าใหม่ เมนู 2.7.3 เป็นนักเรียนที่ไม่มีชื่ออยู่ในระบบ เช่น เข้าเรียนชั้นอนุบาล 1 ประถมศึกษาปีที่ 1 สำหรับนักเรียนที่เข้าใหม่ไม่มีเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ให้กรอกแบบฟอร์ม ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ติด G พร้อมแนบเอกสาร ได้แก่ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของบิดามารดา หรือนายจ้าง หรือเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยอัปโหลดเอกสารผ่านทางเว็บไซต์ http://www.gcode.moe.go.th และแจ้งเขตพื้นที่การศึกษารับรองข้อมูล แล้วให้โรงเรียนเพิ่มข้อมูลนักเรียนติด G เข้าระบบ DMC ในเมนู 2.7.4 ย้ายออก เมนู 2.7.5 เป็นนักเรียนที่ย้ายออกไปเรียนที่อื่น จำหน่ายหรือออกกลางคัน เมนู 2.7.6 การจำหน่ายนักเรียน เช่น จบการศึกษาชั้นสูงสุด อายุพ้นเกณฑ์ภาคบังคับ ได้รับยกเว้นตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พ.ศ. 2545 นักเรียนถึงแก่กรรม นักเรียนหยุดเรียน ติดต่อกันเป็นเวลานาน และไม่มีตัวตนอยู่ในพื้นที่ ออกกลางคัน คือเด็กนักเรียนที่เคยเข้าเรียนในสถานศึกษา แต่ออกจากสถานศึกษา และไม่สามารถกลับเข้ามาเรียนตามปกติได้ ก่อนที่จะจบการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี เช่น มีปัญหาในการปรับตัว สมรส ต้องคดีและถูกจับ เจ็บป่วยและอุบัติเหตุ หาเลี้ยงครอบครัว อพยพตามผู้ปกครอง ฐานะยากจน และมีปัญหาครอบครัว น้ำหนักส่วนสูง เมนู 3.1.1 โรงเรียนต้องกรอกข้อมูลน้ำหนักและส่วนสูง ทั้งนักเรียนเก่าและนักเรียนใหม่ทุกภาคเรียน ปรับปรุงการพักนอนของนักเรียน เมนู 3.1.4 โรงเรียนต้องระบุว่านักเรียนพักอาศัยอยู่กับใคร ได้แก่ บิดามารดา ญาติ ครู พระ หรือองค์กรการกุศล นักเรียนด้อยโอกาสและขาดแคลน เมนู 3.1.4 กรณีนักเรียนยากจน เดิม คัดกรองเฉพาะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 สำหรับในปีการศึกษานี้ให้คัดกรองนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 คำนิยามนักเรียนยากจน รายได้เฉลี่ยต่ำกว่า 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน หรือต่ำกว่า 36,000 บาทต่อคนต่อปี คำนวณจากรายได้รวมของสมาชิกในครัวเรือน รวมตัวนักเรียน หารด้วยจำนวนสมาชิกในครัวเรือน ข้อมูลนักเรียนที่กรอกผิดบ่อย ชื่อ นามสกุลนักเรียน รหัสนักเรียน เลขประจำตัวประชาชน โรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษาไม่สามารถแก้ไขได้ ให้โรงเรียนกรอกแบบฟอร์มแก้ไขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน ส่งผ่านอีเมล bob.dmc@gmail.com วัน เดือน ปีเกิด ตรวจสอบปีเกิดพ.ศ.ให้ถูกต้อง เนื่องจากบางโรงเรียนไม่เปลี่ยนแปลงพ.ศ.เกิดทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อน เพศ คำนำหน้าเป็นเด็กชาย แต่เพศเป็นหญิงทำให้การประมวลผลผิดพลาด ระดับชั้น กรณีย้ายเข้า ไม่มีหนังสือรับรองหรือปพ.1 ให้ประสานโรงเรียนเดิม เพื่อสอบถามข้อมูลที่ถูกต้อง ไปลงในระบบ DMC การตรวจสอบและยืนยันข้อมูลนักเรียน ระบบจะเปิดให้ยืนยันข้อมูลในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16.30 นาฬิกา โดยให้ตรวจสอบจำนวนนักเรียนแยกชั้น เพศ เมนู 2.8 ให้ตรวจสอบความถูกต้อง กรณีตัวเลขเป็นสีแดงให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง รายละเอียดข้อมูลแต่ละรายการ ถ้าเป็นตัวเลขสีแดง ให้โรงเรียนตรวจสอบความถูกต้อง สำหรับวันเกิดที่มีปัญหาที่เป็นตัวสีแดง หากตรวจสอบแล้วถูกต้องสามารถยืนยันได้ กรณีนักเรียนที่ย้ายเข้าไม่สำเร็จ ให้ประสานโรงเรียนต้นทาง ย้ายนักเรียนออก ประโยชน์ในการจัดทำข้อมูลนักเรียน 1. วางแผนการบริหารจัดการศึกษา เช่น การจัดทำแผนอัตรากำลัง แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ประโยชน์ในการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล 1. วางแผนการบริหารจัดการศึกษา เช่น การจัดทำแผนอัตรากำลัง แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 2. ขอจัดตั้งจัดสรรงบประมาณ เช่น เงินอุดหนุนรายหัว อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม 3. เชื่อมโยงข้อมูลนักเรียนไปยังโปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียนหรือสคูลมิตเพื่อกรอกผลการเรียน 4. เชื่อมโยงข้อมูลนักเรียนยากจน ไปยังโปรแกรมระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน หรือ CCT หากมีข้อสงสัยในการจัดทำข้อมูล สามารถติดต่อได้ คุณปทุมวรรณ โทร 092 419 3512 หรือคุณจินตนา โทร 089 938 5476 ส่วนผู้รับผิดชอบโดยตรง ปทุมวรรณ อีเมล buntakan1@gmail.com สำหรับวันนี้ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ